เอาละค่ะคุณผู้ชมก็มาถึงช่วงที่สามแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะมาต่อกันกับการนวดตัวเองท่าที่หกแล้ว ซึ่งจะใช้อุปกรณ์นะคะ
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวนี้นี่เองนะคะ อาจารย์ก็นำมามอบให้กับคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาปรึกษาอาจารย์ในสายแรกด้วยนะคะ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หก ค่ะ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาถามอาจารย์เลยดีกว่านะคะ ว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ ใช้งานอย่างไรแล้วก็จะมาควบคู่กับท่าที่หกในการนวดตัวเองได้อย่างไรค่ะ
โอเคเดี๋ยวมาทำให้ดูนะ
ค่ะ
อืม
ท่าที่หกเนี่ยนวดแผนไทยเนี่ยจะนวดเท้าก่อนนะครับฝ่าเท้าก่อน
ครับ
เออทำไมคะอาจารย์ทำไมเราต้อง
ดูนะเพราะเพราะว่าเลือด
นวดเริ่มจากเท้าก่อนเสมอ
เพราะเพราะว่าเลือดลมเนี่ยมันจะปรับตัวจากเท้าก่อน
อืม
แล้วขึ้นมาข้างบนแล้วมันจะสดชื่นครับ
ค่ะ
อืมอืม
อืม
นะครับดูนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าดูอย่างเงี้ยบอกว่านวดเท้าคนก็จะนึกว่าเรานวดได้ยังไง
นวดยัง
ครับ
เดี๋ยวดูนะครับมันถอดออกได้ครับ
ไงใช่ค่ะ
นั่น
นั่นออกลูกที่หนึ่งนะครับ
อ่า
แล้วก็ไป drive ได้อีก
แล้วลูกที่สองก็ถอดออกอีกครับ ดูแล้วก็แล้วไปทำอะไรอีกอ่ะ
ฮะ
ก็เอาลูกที่สองที่ถอดใส่ใส่ตรงกลางนี่
ค่ะ ใส่ตรงกลางอ๋อ
อ๋
นะครับใส่ตรงกลาง
ตรงกลางก็มีรู
อ
มีตรงกลางนี่นะครับอ่า
ด้วยนะคะใส่ได้เออ
ครับ
นี่ดัดแปลงได้หลายท่าด้วยกัน
เอาละครับดูนะครับ นวดฝ่าเท้าเนียนไม่แพ้หมอนวดเลยครับ
ไอ้ยะ
ค่ะ
อ่าตั้งเข่าคู่ครับ
นี่ผมรอกดไลค์ให้อาจารย์อยู่นะครับเนี่ย
ตั้งเข่าคู่ครับ อ่าครับเอาดูนี่นี่นี่เอาฝ่าเท้าซ้ายฝ่าเท้าซ้ายเหยียบอย่างนี้นะครับ
เร็วครับ ผมรอกดไลค์อยู่ อือหือ
แล้วดูนะครับเอาฝ่าเท้าขวาเนี่ย ลักทับหลังเท้าซ้ายเอาตะตุ่มทับหลังเท้านะฮะ
ค่ะ
เอามือวางข้างๆลองยกก้นลอยสิครับ
อืมการ
โอ
อือหือ
ยกก้นลอยนี่เป็น้การกดน้ำหนักนี่เองอ่า
เนี่ยไหม น้ำหนักเนี่ยมันจะยันขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ
ค่ะ
ท่าที่หกครับ
ท่านี้เรียกว่า
ค่ะ เรียกว่า
นวดฝ่าเท้านะฮะนวดฝ่าเท้าถ้านวดฝ่าเท้าครับอะไร
เป็นท่านวดฝ่าเท้าอ่า
ตรงตรง
เอาเอานั่งก้นลงแล้วก็ขยับฝ่าเท้าเอ่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วการนวดท่านี้เนี่ยนะครับมันจะได้เป็น double action นะครับคือเวลายกก้นลอยเนี่ยไอ้ไอ้ลูกกอล์ฟมันจะยันเข้าไปเหมือน
ค่ะ
ครับ
มันนวดอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วหลังเท้าก็กดด้วยตะตุ่มขวาด้วยครับ
อ
ช่วยแก้ปวด
เอือมัน
มก็ได้ทั้ง
เมื่อย
มันมันกดสองชั้นเลยครับทั้งล่างทั้งบนเลยครับ
ข้างหน้าข้างบน
แก้
ค่ะ
อย่างนี้
ปวดเมื่อยใช่ไหมฮะ
เออครับ
ค่ะ
แล้วนวดฝ่าเท้าเนี่ยมันเป็นการสะท้อนสุขภาพนะครับ
ยังไงครับ
ลำเอ่อลำไส้ตับม้ามไตหัวใจเนี่ยมันมาจากฝ่าเท้าเออกระเพาะกระเพาะเนี่ยครับ
เหมือนว่าเส้นประสาททุกอย่าง มันรวมอยู่ที่ฝ่าเท้าหมดเลยจริงหรือเปล่าคะอืม
มันจะอยู่ที่ฝ่าเท้าครับเพราะว่าที่คนชอบนวดฝ่าเท้าเนี่ยเพราะฝ่าเท้าเนี่ยมันทำให้สุขภาพดีครับ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
ค่ะ
และไม่ต้องไปรู้ว่าจุดไหนจุดไหนแต่นวดไปเถอะสัญชาตญาณมันจะบอกตรงนี้ชอบตรงนี้ชอบ
ครับ
อ่า
ค่ะ
ทำบ่อยแค่ไหนครับอาจารย์ฮะ
แล้วก็ทำเอ่อคืออย่างนี้ไอ้คำว่าทำบ่อยเนี่ยสัญชาตญาณมันจะเป็นตัวบอกเอง
แล้วแต่เรา ปวดก็ทำ
อ่าเหมือนว่าหิวน้ำกินบ่อยแค่ไหนมันแล้วแต่ใครแต่จะหิวนะครับ
เมื่อยก็ทำ ครับ
ค่ะ
เอ่อคล้ายๆอย่างนั้นอ่า
อ่า
แต่ผมจะบอกตัวเบสิกว่ามันทำอย่างนี้นะเห็นแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ว่ามันมัน
อาจารย์
อ่ะ
นวดฝ่าเท้า
คะหนูถามนิดนึงว่าถ้าสมมติคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยไม่มีเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้จะสามารถใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมคะ
ก็เอาไปไปซื้อไอ้ไอ้นมไม้ที่อย่างผมให้ดูเมื่อกี้นี้
อ่าอ่าอ่า
ค่ะอ่านม
อ่าอ่า
ซื้อนมไม้มา
ไม้
นมไม้อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ก็เอามานวดอย่างนี้แทนได้นะคะก็ยกก้น
ครับ ดีไหมดีไหมอ่าเห็นไหมดีนะ
ครับ
ช่วยทิ้งน้ำหนักในการกดลงไป
อ่า เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเอ่อพอนวดครบแล้วก็เปลี่ยนข้างเปลี่ยนฝ่าเท้าเอาเปลี่ยนข้างเออเอานี่ทับอีกเออ
ค่ะ
ครับ
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะฮะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยแล้วพอนวดไปเรื่อยครบแล้วปุ๊บ ท่านจะรู้เลยว่าร่างกายในสุขภาพข้างในมันจะทำงานดีเอง
อ๋อเหรอฮะแหมคือสาระดีๆอย่างเงี้ยผมอยากให้ผู้ชมดูกันเยอะๆทีนี้บางท่านบอกว่าญาติพี่น้องเนี่ยยังไม่ได้ติดจานดำก็ตอนนี้สามารถเข้าไปดูนะครับทางเว็บไซต์ได้นะครับ
อืม
ดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท DoctorTVChannel ดอท คอม นะฮะ
อ่า
อืมใช่ค่ะก็
แต่ตอนนี้ นวดฝ่าเท้าเอาต่อไปนะนี่หมายว่าเมื่อกี้มันนวดกลางฝ่าเท้านะครับ
ค่ะ
ผมมีนวด ขอบเท้าด้วย
มีขอบเท้าอีก
ขอบเท้า
ขอบเท้า
แล้วฮะ
ขอบเท้านี่ช่วยอะไรคะอาจารย์เหมือนกัน
โอ้โหขอบเท้าเนี่ยนะครับข้างๆขอบเท้าเนี่ยมีจุดดีๆมากมายเลยระบบต่างๆของร่างกายเนี่ยมันทำงานดีมากเลยดูดูขอบเท้านะครับเอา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 อันนี้เดี๋ยวก่อนโทษนะฮะเออเดี๋ยวก่อนอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอออย่างเงี้ยอ่าอย่างนั้นฮะอย่างเงี้ยเนี่ย
โอ
ตะแคงอย่างเงี้ยอ่าครับแล้วอันนี้ไขว้อย่างเงี้ย
้
โอ้โหมันไม่ได้มันไขว้ข้างหน้าได้ไหม
มันเป็นที่กางเกงฮะอาจารย์
อืมช่วยไม่ได้
ผมปรึกษานางแบบแล้วไม่ว่าอาจารย์จะทำท่าไหนเนี่ยอุปสรรคกางเกงอย่างเดียว
อ่า เนี่ยขอบขอบขอบด้านในเนี่ยนะครับมีจุดดีๆมากมายเลยครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้นี่ขอบด้านในนะนี่ก็ขอบด้านนอกอ่าต่อไปนะให้ให้ดูนะ
ครับ ในระหว่างที่อาจารย์สาธิตนะครับผมขออนุญาตรับสายแฟนรายการหนึ่งท่านก่อนนะฮะคุณ
ขอบขอบด้านนอกก็เป็นอย่างนี้นะครับเออ อ่า นะ เห็นไหม
อ๋อค่ะ
สิริอาภาครับสวัสดีครับ
มันไปทั้งขอบเลยทั้งด้านในด้านนอกได้เลยนะมันด้วนได้เนียนมากเลยครับ
คุณสิริอาภาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นยังไงครับกำลังชมรายการอยู่เลยหรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะ
กำกำลังชมอยู่ค่ะ
เนี่ย
แล้วก็ทำตามด้วยค่ะ
ไอ้ยาโอ้
อ๋อน่ารักจริงๆเลย
แล้วแล้วมีท่าไหนที่เป็นท่ายากหรือว่าทำไม่ได้บ้างมีไหมฮะ
ดีดี
ก็ก็ก็ไม่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่อ่ะคือคือทำบ่อยๆ แต่เราเราไม่รู้หลักการนะคะ คือคือเราเคยนอนแล้วเราทำแบบนี้
อ่าอ่าได้ได้
แต่เราไม่รู้หลักการว่านั่นคือการนวดตัวเอง
อ๋อ
ค่ะ
โอ้
แต่พอเราทำได้ได้ถูกวิธีแล้วมันรู้สึกโอ้โหมันได้ใจค่ะ มันเจ็บมาก
โอ้โห
เยี่ยมเยี่ยม
เลยค่ะ
เออแล้วเหมาะ
โอ้
<laughs> ตอน
มัน
เจาะมากเลย
ที่ตอนที่นอนแล้วยกเอา
สะใจใช่ไหมฮะ
นี่เหมาะเจาะมากเลยนะคะคุณ
เอาเท้าแบข้างๆอะค่ะ แล้วก็กดลงอะค่ะ
อ่า
มัน
ค่ะ
มันเจ็บ
ตั้ง
สะใจ
มากเลยค่ะ
ขาคู่ไว้
คุณสิริอาภาก็จะ
อืม
แล้วแล้วมันอย่างนี้อีกไหมฮะ
ได้รับอุปกรณ์นวดตัวเองเพื่อสุขภาพจากอาจารย์ไปด้วยนะคะก็ตอนนี้อาจารย์ก็กำลังสาธิตวิธีการใช้
ค่ะ
ฮะ
บางท่าอยู่นะคะก็คุณสิริอาภาเนี่ยถ้ายังจำไม่ได้โจทย์เอาไว้นะคะเพราะว่าเมื่อได้รับอุปกรณ์ไปแล้วเนี่ยจะได้เอาไปทำที่ถูกวิธีนะคะ
ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
อ๋อ
มี
ค่ะ
คือ
คำถามอะไรไหม
ค่ะ
คุณสิริอาภาจะไม่เอาอุปกรณ์ใช่ไหมฮะ
เอ่ย <laughs>
เอาสิค่ะเอาค่ะนี่นี่เป็นสายแรกที่โทรมาจะอยากได้
อ๋อ เอานะ โอเคยินดีด้วยยินแล้วจะอยากจะปรึกษาอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ
อ่าก็ก็มาคือคือถ้าเราทำหมดหมดแล้วเนี่ยนะคะสมมติว่าดิฉันเป็นคนที่ปวดฝ่าเท้า
ปวดฝ่าเท้า
นะคะ
พอดีเลย
อ่ามันจะทำนานแค่ไหนฮะระยะเวลา
เอ่อ เวลาทำเนี่ยนะครับจะถามใครว่านานแค่ไหนเนี่ยมันบอกไม่ได้เหมือนว่าเวลากินข้าวตรงไหนอิ่มเนี่ยใครเป็นคนบอกครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ใครบอกครับ
ตัวเราเอง
เราบอกเองถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ดังนั้นเราเอาตัวเราเป็นตัวใหญ่ครับเป็นตัวสัญชาตญาณเป็นตัวสั่งครับพอเราทำไปถึงจุดหนึ่งแล้วร่างกายเขาจะบอกพอเองครับเหมือนกินข้าว
อ่าค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
อิ่มนะครับ เหมือนเวลานอนหลับเวลาจะตื่นนี่มีคนปลุกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครปลุกครับ
เราเองเนี่ยค่ะ
ตัว
เราก็ตื่น
นาฬิกา
เราเอง
เอง
ปลุก
ครับ
นะทุกอย่างเนี่ยเอาสัญชาตญาณเป็นตัวจับนะครับสัญชาตญาณมนุษย์นี่มีค่ามากแต่มนุษย์ไม่ไม่รู้จักใช้ครับ ถ้าใช้แล้วจะสุขภาพดีเลยครับเอาไป
ครับ
ค่ะ
กับการนวดนี่แหละครับ
นะคะ
ครับคุณศิริอาภาครับอาจารย์ขับรถสีดำมาจอดอยู่ข้างข้างหลังจะไปปล่อยลมจะอะไรก็แล้วแต่ ล้อเล่นนะครับ
เอาไม่ใช่นะเอาเป็นว่าคุณศิริภาก็ได้รับอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปนะคะจากอาจารย์นิมิตนะคะยินดี
ขยับตรงไหนก็ได้ขยับต่อไปอีกต่อไปอีก
ครับ
ด้วย
ค่ะ
เนี่ยดูดูไปด้วยนะฮะดูแบบเนี้ย
นะคะก็ได้
โอ
เนี่ย
รับ
เค
นวดนวดขาได้ทั้งหมดแล้วครับ
อ่าได้รับหนังสือกับวี
ครับ
ซี ดี ไปด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ไพบูลย์คุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณไพบูลย์
คุณศิริอาภา
อ่ามีอีกหนึ่งสายเข้ามานะคะคุณไพบูลย์นะคะสวัสดีค่ะ
หน้าแฟนแฟนรายการน่ารักมาก
สวัสดีครับ
โอ้เสียงหล่อมากเลยอ่ะคุณไพบูลย์
ค่ะโอ้โห เป็นไงบ้างคะ
คุณไพบูลย์นี่เป็นดีเจหรือเปล่าครับเนี่ย เงียบเลย
ไม่ค่อยได้ยินครับ
ค่ะ
อะไรนะครับ
ไม่ค่อยได้ยิน
ไม่ค่อยได้ยินเลยบอกว่าคุณไพบูลย์เสียงหล่อมากๆเลยเป็นดีเจหรือเปล่าครับ
ได้ยินแล้วครับ
ได้ยินแล้วขอบขอบคุณครับ ผมไม่กล้าถามอะไรต่อแล้ว
อ้าวคุณไพบูลย์คะมีอะไรปรึกษาอาจารย์คะ
น้องแพรคุยดิ
มีว่ามีบางท่าที่คน ข้อเข่าเสื่อมอย่างผมเนี่ยมันทำแล้วมันเจ็บมากครับ มันจะเป็นอันตรายไหม
อ่า ไม่ไม่เป็นอันตรายเดี๋ยวเดี๋ยวข้อเข่าเสื่อมนะมีวิธีครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้เก้าอี้ครับ
บอกเลยได้ไหมอาจารย์ผมขอรัดคิวเก้าอี้เลยใช่ไหม
เอาตอนนี้เลยนะเอาเก้าอี้มานั่งตกตั้งนี่เลยครับ
ครับ โอเค
ค่ะมา
อาจารย์ได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เอากี่ตัวครับ
เอาตัวเดียวนั่นแหละเธอ
เอาตัวเดียวมา
ตัวเดียว
เอาเธอเธอแหละนั่ง
เธอครับ
มานางแบบของเรา
เขาชื่อแพนเค้กครับ
เอาเธอเธอไม่ใช่เธอเธอนั่นแหละ
น้องแพน
อ๋อผมฮะ
คุณเออ
เอาน้องแพนเค้กรอก่อนนะคะ
อ่านั่งนั่งนั่งอัน
อ่ะคุณไพบูลย์ค่ะนี่ก็เป็นท่าสำหรับ
ดูดูนะคุณคุณไพบูลย์ดูนะฮะ
ข้อเข่าเสื่อมนะคะ
ข้อเข่าเสื่อม
และหลายหลายคนเนี่ยบอกว่าข้อเข่าเสื่อมที่จริงเนี่ยถ้าปรับเส้นเอ็นให้ดีนะหายปวดเลยครับ แล้วเมื่อมาคอยคอยดูนะครับถ้าอันนี้เนี่ยสมมุติว่าเอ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 าข้างข้างไหนเสื่อมอ่ะบอกข้าง
ข้างไหนเสื่อมครับคุณไพบูลย์ครับ
เธอเอา
ซ้ายครับ
ซ้ายครับผม
ข้างนี้ข้างนี้ข้างซ้ายนะครับ
ครับ
ขอให้คุณขยับก้นไปทางขวา
อ่าเบี่ยงมาทางขวาหน่อยนะครับ
ไปไปอีกไปให้ก้นหลุดลงไปเลย
ให้ก้นหลุดลงไปเลย
มันให้ก้นพอก้นหลุดลงไปเนี่ยนะครับข้อพับเนี่ยมันจะลอยอยู่ในนี้นะครับแล้วเอานี่ใส่เอามือนี้จับอย่างนี้นะฮะแล้วเราใส่ไปที่ใต้ข้อพับครับ
วางไว้ที่ใต้ข้อพับ
เอ่อข้อพับ
ดูกล้องดูทันไหมครับอันนี้นะครับแวบมานะครับแล้วก็วางลงไปใต้ข้อพับ
อ่าดูนะครับ ครับ
ค่ะ
และวิธีอันหนึ่งเนี่ยวางเนี่ยจะหนักจะเบาอยู่ที่เรานะครับถ้ามันเบาไปถ้ามันเบาไปนะครับ
ครับ
เท้าลงไปเนี่ยน้ำหนักเพิ่มแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อแล้วก็กดลงไป
แล้วก็โทษนะครับยกขาให้ตึงนิดนึง
อือหือ
ลองอือเลยแล้วก็ลองกระดุกกระดิกฝ่าเท้าสิ
อือหืออือหือ
รู้สึกไงคะ
สัมผัสได้ไหม
เข้าเส้นเลยครับ
เส้นมันคลึงมันมันนวดไปในตัวเลย
ใช้คำว่าเข้าเส้นเลยดีกว่าครับ
เออ
อ๋อต้องวนฝ่าเท้าของเรา
คุณไพบูลย์ครับ
นี่เออแล้วพอกระดุกกระดิกตรงนี้เส้นตรงนั้นมันลุกไปขึงที่ลูกกอล์ฟพอดีเลย
ด้วยเหรอคะ ค่ะ
หายปวดเมื่อยเลย
ใช้คำว่าให้วีดนะฮะให้วีด
วีดคืออะไรคะ
ให้วีด
นะคะคุณไพบูลย์ถ้าหากว่ายัง
เออ แล้วแล้วแล้วตรงนี้นะถ้าตรงนี้เสร็จแล้วก็ค่อยๆถอยถอยเข้ามาขยับเข้ามาอีกนิดนึง
ค่ะ
ขยับเข้ามาอีกครับ
เพราะว่าเส้นเนี่ยมันถึงกันหมดเลยตั้งแต่ข้างตั้งแต่น่องเนี่ยไปถึงโคนขาเลยครับนวดทั้งเส้นเลยครับพอทั้งเส้นผ่อนคลายนะครับ
ค่ะ
ปวดเข่าเข่าเสื่อมเบาเลยครับ
โอ
อย่างน่าอัศจ้
อืมนี่
ย
รรย์มาก
ก็เป็นอีกหนึ่งท่าในการนวดตนเอง
รู้สึกไหมรู้สึกไหม
รู้สึกสิครับ
เออรู้สึกนะไม่ไม่ใช่เป็นหน้าม้าผมนะ
ไม่เลยครับผม
รู้สึกเองจริงๆเลย
ครับ
ค่ะ
น่า
ก็ถ้าคุณไพ
พอดีผมเตะบอลด้วยนะฮะ
คุณไพบูลย์ไม่มีอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ
น่า
ก็อยากจะติดต่อทีมงานก็ได้ หรือว่าอุปกรณ์ที่มีที่บ้าน หรือนมไม้นะคะ ก็สามารถช่วยแทนกันได้นะคะ
โอเค
ครับผม
ครับ
นะคะ
และและและแล้วอีกนิดหนึ่งนะครับเกร็ดนะครับหลังจากทำข้างข้างซ้ายรู้สึกจนกระทั่งพอใจแล้วต้องทำข้างขวาที่มันไม่ปวดให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะน้อยใจครับ
ค่ะ
คุยต่อ
เพราะจริงๆร่างกายนี่เขามีความสัมพันธ์กันนะครับถ้าไปเอาใจข้างซ้ายมากเดี๋ยวหาปวดปวดเยอะๆเลย
ครับ เดี๋ยวหาว่ารักลำเอียงนะครับ
ถ้าทำขวาซ้ายก็ให้มัน balance กันสักหน่อยนะครับอีกนิดนึงเนี่ยมันจะทำให้การหายเร็วขึ้นครับ
ใช่ครับ
ค่ะ นะคะ คุณไพบูลย์ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ อย่าลืมนำไปทำนะคะ จะได้หายไวๆเนาะ
ครับผม
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณไพบูลย์ก็ได้รับหนังสือกับ
คุณ
วี ซี ดี ไปด้วย
ผมอยากจะทราบว่าคุณไพบูลย์เครียดอะไรมาหรือเปล่า
<laughs> นะคะ อ่า นี่ก็ผ่านไปแล้วด้วยกันนะคะ มาต่อกันเลยดีกว่า ผ่านไปหกท่าด้วยกัน
ครับ
นะคะ รวมท่าเมื่อกี้ท่าข้อเข่าเสื่อมนะ เป็นท่าที่เจ็ด นะคะ
อ่ะนอน
อ่าใช่
อาจารย์
นอนต่อใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเมื่อกี้นี้นวดขายังไม่เสร็จเลยครับ
อ่า มานวดขากันต่อ
อ่ะ นอนต่อครับ
เมื่อกี้นวดนวดฝ่าเท้าแล้วแล้วนวดแค่ด้านข้างแล้ว
นะคะ ค่ะ ข้างข้างฝ่าเท้าข้างใน
เออ
ข้างใต้ข้างบน
เออตอนนี้ตอนนี้นวดน่องนะครับ
ค่ะ
อ่าน่อง
น่องคือบริเวณตรงนี้อ่า
อ่าบริเวณน่องเนี่ยนะครับเนี่ย <coughs> นี่ไขว้เลย
อืม
ยกก้นอีกเหมือนเดิม
ไม่ต้องแล้วแต่แล้วแต่ถ้าอยากให้มาแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็เหลือกินแล้ว
อืม
มันหนักน้ำหนักพอแล้ว
ค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็จะขยับ
อืม ต้องขยับไหมคะ
ขยับโดยใช้เท้าเขี่ยเนี่ยขึ้นลงให้มันพอดีพอดีได้เลย
ค่ะ
นะ รู้สึกดีไหมดีไหม เนี่ยถ้าทำอย่างนี้ทั้งตัวนะครับมันจะเพิ่มพลังเขาเรียกว่าพลังบำบัดโรคภัยไข้เจ็บในตัวเนี่ยไม่มีออกไม่มีอยู่กับเราเลยครับมันออกไปหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้แต่ละท่าก็ดูไม่ยากนะอาจารย์
เออ มันทำอะไรรู้ไหมครับวิธีการนี้มันทำให้ระบบหมุนเวียนโลหิตดี
ครับ
ค่ะ
ระบบย่อยดีดูดซึมดีขับถ่ายดีภูมิคุ้มกันดี
อืม โอ้โหได้หลายอย่างเลยเนาะ
โรคภัยไข้เจ็บไม่มาเลยครับเออ
ได้หลายโชคหลายชั้นเลยดีกว่า ทำอย่างเดียวได้โชคมา โอ้โห เพียบเลยนะคะ
เห็นอาจารย์เตรียมซีดีมาด้วยวันนี้มาแจก
อา
เบอร์
ใช่ค่ะ
แจก
โทรศัพท์น้องแพร
โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หก นะคะ สำหรับ ห้า สายแรกนะคะ ที่โทรเข้ามานะคะ ก็เหลืออีก สาม สายด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาต่อกับท่านวดตัวเองนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ